แล้วมึงอยากทำด้วยเหมือนกันเหรอ
ประเด็นคือขี้เกียจไง
เนี่ย หาหาคำตอบแล้วมันก็ไม่เจอเลยอะไรไม่รู้
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ
หาคำตอบ
คาบต่อไปเรียนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยคาบต่อไปอ่ะวิชานาฏศิลป์ไงใช่ไหมครับ นี่
เออไปมึงไม่หยิบหนังสือมา
เออกูลืมเลยก็มึงมัวแต่เล่นเกมไง
เออเดี๋ยวกูกลับขึ้นไปหยิบก่อน
เฮ้ยมึงใครมึงตกใจอะไร
ตกใจมึงเลยอยู่ๆมาข้างๆกูได้ไง
อ้าวแล้วมึงทำอะไร
มามึงมีอะไรมึงหยิบหนังสือเฉย
ไปช่างเถอะไปไปเรียนได้แล้ว
เออกูมีเรื่องจะมาบอกเมื่อสัปดาห์ก่อนอ่ะกูเห็นผู้ชายมาทำตัวแปลกๆแถวโต๊ะพวกมึงด้วย ไม่ใช่เพราะว่าเห็นมีการมองซ้ายมองขวาด้วยนะแล้วก็เดินผ่านไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยอย่าไปคิดมากมันอาจจะไม่มีอะไรหรอกมั้งไปเข้าห้องเถอะ ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย สภาพโต๊ะกู สกปรกชิบหาย
ด้วยหลงทำไม อ้าวไอ้นี่มึงต่อยกูทำไมเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยใครทำโต๊ะกูไว้
โป๊กันทีเดียว
แม่งช่างแม่งก่อนแล้วกัน เหี้ยมึงใช่ไหมที่ทำโต๊ะกูไอ้สัส
ตอนไหน
ไอ้เหี้ยมันทำโต๊ะกูไอ้สัส
เป็นอะไรกันมีหลักฐานไหมเนี่ย
เหี้ยแม่ง
มึงจะทะเลาะกันเป็นเหี้ยอะไร
พอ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 เลยพวกมึงไปห้องพักครูกันเลยดีกว่ากัน
มึงไม่ต้องเครียดนะเว้ยเดี๋ยวกูจะช่วยพูดกับครูอีกที
เออไม่เป็นไร
เออ
แล้วมึงจะเอาไงต่อ
ก็คงต้องพักการเรียนเหมือนที่ครูเขาบอกเราอะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราช่วยงานทำงานเอง
เออขอบใจมาก
อาร์ตมึงใช่ไหมที่เป็นคนทำโต๊ะไปอ่ะ
ทำอะไร กูไม่ทำอะไรมึงใส่ร้ายกูปะเนี่ย
ก็วันนั้นกูเห็นมึงทำอะไรแล้วเราเราคนเดียวในห้อง มึงไปไหนอ่ะ ไหนวะไม่เห็นมีเหี้ยเลย
โม่ โม่ไหนวะเฮ้ย โม่โม่โม่ โม่ โม่ตายวะเนี่ย
ทำไมโอไม่มาเลยเหรอ นั่นดิตั้งแต่โมกับก้าวตายไปก็ไม่มาโรงเรียนเลย เขาเครียดเรื่องไปหรือเปล่า ไม่ใช่หรอใช่เหรอ อืมไปปะ
เออพวกมึงกูมาลา
จะไปไหนอ่ะ
กูต้องย้ายโรงเรียน
อ้าวจะย้ายไปไหนอ่ะ
กูต้องย้ายไปอยู่ย่านที่ต่างจังหวัด
เออดีดีโชคดีแล้วกัน
โอเค
เนิร์ดมึงเป็นอะไรมากไหมมึงมึงไม่คุยกับกูเลย
อะไร มึงไปทำอะไรมาล่ะ
กูไม่ทำอะไร
แน่ใจเหรอ
แน่ใจอย่าใส่ร้ายกูได้ไหม
กู กูไม่ได้ใส่ร้าย
มึงใส่ร้ายกู
กูไม่ได้ใส่ร้าย
มึงใส่ร้ายกูไม่ไม่ทำอะไรเลย
มึงอย่ามาทำกับกูแบบนี้ มึงอย่ามาทำกับกูแบบนี้
อย่าทะเลาะกัน
ไปก็ดูมาดิ กูเรียกอะไรมันก็ไม่คุย พอถามอะไรก็ไม่ตอบ
แล้วมึงไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไร
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
อย่ามาทำแบบนี้
แพลวมึงเรียกมามีอะไรหรือเปล่า
มึงได้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าล่ะ
ทำอะไร กูไม่ได้ทำอะไร
กูรู้เรื่องมันทั้งหมดแล้วนะ
รู้เรื่องอะไร
ก็ที่มึงอ่ะทำให้ก้าวกับโม่ตายไหนจะเอ็มกับโอมแล้วก็เนิร์ด ที่ลาออกไปคือฝีมือมึงไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาแอบทุกอย่างแต่กูทำไปแล้วไงมึงมีอะไรต่อ
ชั่ว แล้วมึงรู้ไหม ฝีมือทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะใคร
เพราะใคร
จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยเป็นเพราะกูเองที่หลอกใช้มึง
มึงอ่ะกล้ามาด่ากูเหรอมึงก็ชั่วเลวไม่ต่างจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองเอา อย่ายิ้มสิ
อ่ะ
พูดดังหน่อยนะพูดดังหน่อยนะไม่ได้ไม่ได้
มันคือเอาแล้วก็เลยยิ้ม
เอาเลยเอานะ เอาเลย
เออเมื่อสัปดาห์ก่อนกูเห็นผู้ชายไปทำตัวลับแล้วก็ที่โต๊ะมึงยังไง
ขออภัย ไม่บอกอยู่ว่าถือ
สามสองหนึ่ง
ร่วงหมดเลย
เออเมื่อสัปดาห์ก่อนอ่ะกูเห็นผู้ชายอะไปทำตัวลับแล้วก็ล่อที่โต๊ะมึงด้วยอ่ะ
เออจริงกูก็เห็นมันหันซ้ายหันขวาแบบทำตัวมีพิรุธอ่ะ
อืม
พอพออยู่ได้แล้ว มัวแต่เมาเรื่องเพื่อนกันเพื่อนกันแท้ๆอะไรวะ
อาร์ต กูมีเรื่องจะคุยกับมึงวะ กูว่ามึงใช่ไหมที่เป็นคนทำโต๊ะไอ้ปลายเนี่ย
ทำอะไร กูไม่ทำอะไรเลย มึงใส่ร้ายกูปะเนี่ย
ก็กูเห็นมึงทำอะไรลับๆล่อๆคนเดียวบนห้อง
แล้วไงต่อ